ผู้ที่ถูกธรณีสูบในสมัยพุทธกาลซึ่งทำกรรมหนักมีทั้งหมด5ท่านด้วยกัน จริงๆจะมีมากกว่านี้แต่ว่าถือว่า5ท่านนี้เป็น5ท่านหลักๆที่โดดเด่นที่สุด5ท่านนั้นท่านแรกที่เล่าไปก็คือเรื่องราวของพระเทวทัตค่ะ อีกท่านหนึ่งก็คือพระเจ้าสุปปพุทธะ ผู้ซึ่งเป็นพระบิดาของพระเทวทัตนั่นเองค่ะ ที่มาคือต่อกันเลยหลังจากพระเทวทัตโดนธรณีสูบปุ๊บผู้ที่เป็นพระบิดาก็เกิดความแค้นตามค่ะมาแค้นด้วยนะคะ เห็นว่าลูกของเราเนี่ยโดนธรณีสูบไป จริงๆเห็นแบบนี้น่าจะคิดได้แต่กลับโกรธแค้นพระพุทธเจ้าขึ้นมาค่ะ ว่าเป็นต้นเหตุทำให้ลูกของเราโดนธรณีสูบ ก็เลยอยากแก้แค้นแทนลูกนะคะ วิธีแก้แค้นแทนลูก วันหนึ่งพระพุทธเจ้ากำลังจะพาภิกษุไปบิณฑบาต ตอนนั้นพระพุทธองค์ได้มาโปรดสักยวงศ์โปรดโกริยวงศ์อีกรอบหนึ่ง ตอนนั้นก็คือพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่เมืองโกริยะ ซึ่งพระเจ้าสุปปพุทธะเป็นกษัตริย์อยู่ ตอนพระพุทธองค์จะมาบิณฑบาตนะคะ ก็ให้ทหารมาตั้งปรำแล้วก็พระเจ้าสุปปพุทธะก็นั่งดื่มน้ำจันทร์นั่งดื่มสุรา ขวางถนนที่พระพุทธองค์กำลังจะเดินไปบิณฑบาต และก็เผอิญว่าการจะไปบิณฑบาตของพระพุทธองค์จะต้องเดินผ่านถนนเส้นนี้เส้นเดียวนะคะ เป็นทางออกเข้าไปสู่หมู่บ้านทำให้พระพุทธองค์ไม่สามารถเดินผ่านได้ก็คือตั้งปิดทางเลย พระพุทธองค์จึงเสด็จกลับวัดค่ะ วันนั้นพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ฉันภัตตาหาร ภิกษุทั้งหลายก็ไม่ได้ฉันภัตตาหารนะคะ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าสุปปพุทธทำขวางทางเดินพระพุทธเจ้า พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ พระเจ้าสุปปพุทธทำแบบนี้ จะได้รับผลกรรมอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสว่าภายใน7วัน เมื่อเข้าสู่วันที่7พระเจ้าสุปปพุทธะจะโดนธรณีสูบเหมือนดั่งพระเทวทัตก็จะไปอยู่กับลูกชายนะคะ เหตุการณ์ที่พระพุทธองค์ตรัสกับพระอานนท์พระเจ้าสุปปพุทธะส่งทหารมาสอดแนมค่ะ ก็เป็นปกตินะคะ ก็ต้องส่งทหารมาแอบดูว่าเราทำแบบนี้ไปดูซิพระพุทธเจ้าจะมีอะไรกลับมาบ้าง เลยทราบค่ะว่าพระพุทธองค์บอกว่าอีก7วันเราจะโดนธรณีสูบใช่ไหม รับรองว่าเราจะไม่โดน ก็คิดแผนค่ะ ขึ้นไปอยู่ปราสาทชั้น7นะคะ บอกทหารทุกๆชั้นเลยว่าถ้าเราจะลงมาต้องห้ามเรานะ อย่าให้เราลงนะ แล้วก็ล็อกประตูด้วยนะ ล็อกประตูทุกชั้นเลย เราจะอยู่ชั้น7ใช้การส่งอาหารอย่างเดียว ก็อยู่ใช้ชีวิตมานะคะ จนกระทั่งวันที่7วันนี้ครบ7วันแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือม้าทรงที่โปรดปรานที่สุดเกิดตกมันขึ้นมาร้องโหยหวน ไม่รู้เป็นอะไรร้องดังโหยหวนมาก พระเจ้าสุปปพุทธะเป็นห่วงม้า แล้วก็คิดว่าเอ้ยวันนี้วันที่7แล้วนี่ ไม่มีอะไรมั้ง ก็เลยพยายามจะออกจากห้องนะคะ ด้วยวิบากกรรม ประตูที่ล็อกจากข้างนอก ตั้งแต่ชั้นที่7 6 5 4 3 2 1เนี่ยกลอนประตูหลุดออกมาเอง ก็แสดงว่าก็เปิดประตูได้ ก็เปิดประตูลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงชั้นที่1ทหารก็ไม่ได้ห้ามอะไรค่ะ จากที่บอกว่าจะต้องห้าม แต่ว่าก็เข้าใจว่าวันนี้วันที่7แล้วคงไม่เป็นอะไรมั้ง เพราะว่าพระเจ้าสุปปพุทธะลงมาเองนี่ พอออกไปนอกประตูชั้นสุดท้ายชั้นนอกเท่านั้นค่ะเท้าเหยียบพื้นก็เหมือนพระเทวทัตนะคะแผ่นดินจากที่เรียบอยู่ก็กลายเป็นอ่อนนุ่มดูดพระเจ้าสุปพุทธะลงไปอย่างรวดเร็วพระเจ้าสุปพุทธะก็ไปสู่อเวจีมหานรกเช่นกันค่ะก็ไปชดใช้กรรมนะคะที่ทำกับพระพุทธองค์ด้วยการปิดทางไม่ให้พระพุทธองค์ได้บิณฑบาตก็เลยเป็นไปตามที่พระพุทธองค์ได้พยากรณ์ค่ะจบไปแล้ว2ท่านอีกท่านหนึ่งเป็นบุคคลที่ทำกรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรงเช่นกันคนนี้เป็นผู้หญิงค่ะคือนางจินจามานวิกานะคะจินจามานวิกาคือใครจริงๆผู้หญิงในสมัยพุทธกาลที่กระทำบาปกรรมกับพระพุทธองค์ไม่ใช่มีแค่จินจามานวิกาค่ะมีหลายๆคนเหมือนกันมีการมาใส่ร้ายพระพุทธองค์หลายคนเช่นนางมาคันธิยาที่กล่าวร้ายพระพุทธเจ้าแต่ว่าไม่ได้โดนธรณีสูบนะคะก็โดนผลแห่งกรรมด้วยการเสียชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งค่ะแต่สิ่งที่จินจามานวิกาทำคืออะไร จินจามานวิกาเป็นสาวกของเดียรถีกลุ่มหนึ่งต้องบอกว่าช่วงที่พระพุทธองค์เผยแผ่ธรรมะก็มีคนมาศรัทธาเลื่อมใสนับถือพระพุทธศาสนากันเยอะนะคะทำให้เหล่าเดียรถีทั้งหลายเหล่าลัทธิต่างๆที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมจริงแต่ว่าทำตัวมีภูมิธรรมได้รับการดูแลน้อยลงก็เหมือนคนมาศรัทธาพระพุทธเจ้าเยอะขึ้นคนก็ไม่ค่อยสนใจไปบำรุงเดียรถีต่างๆทำให้เดียรถีขาดลาภสักการะค่ะก็มีคนมาทำบุญในสำนักน้อยลงปัจจัยได้น้อยลงก็เลยคิดแผนการขึ้นมาที่จะว่าร้ายพระพุทธเจ้าเนื่องจากว่าจินจามานวิกาเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ เดียรถีที่เป็นอาจารย์ก็เข้ามาคุยเลยค่ะอาจารย์มีความกลุ้มใจเพราะว่าพระโคดมมีคนกราบไหว้เยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แผนการดึงศรัทธาญาติโยม ให้มาสู่เราและก็ให้ศรัทธาพระโคดมน้อยลงเพราะฉะนั้นเธอเป็นบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกแล้วเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาฟังแผนการจินจามันวิกาก็ด้วยความศรัทธาในเดียรถีค่ะก็พร้อมอยู่แล้วว่าอาจารย์จะทำอะไรก็ได้ยินดีเลยแผนการก็คือตอนเย็นขณะที่ประชาชนทั้งหลายฟังธรรมเสร็จแล้วเดินออกจากวัดเชตวันกลับบ้านจินจามันวิกาเดินเข้าไปในวัดค่ะทำเป็นเดินเข้าช่วงเย็นนะคะพอญาติโยมเห็นญาติโยมก็ถามว่าอ้าวเธอมาทำอะไรนางก็จะบอกว่าโอ๊ยอย่ามายุ่งเรื่องของฉันเลยพอเช้าอีกวันหนึ่งญาติโยมทั้งหลายก็เข้าวัดมาฟังธรรมมาถวายภัตตาหารจินจามานวิกาเดินออกประตูวัดญาติโยมก็งงแล้วก็ถามอีกว่าอ้าวเมื่อคืนนอนที่นี่เหรอนางก็จะพูดว่าเรานอนที่พระคันธกุฎีของพระศาสดา ก็ใส่ร้ายเข้าไปค่ะทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆทุกวันมีความเพียรในการทำบาปมากนะคะทำทุกวันทุกวันทุกวันคนก็ถามตลอดก็จะตอบแบบนี้ตลอดจนกาลเวลาผ่านไป3เดือน4เดือนก็มีการเอาไม้ ขนาดต่างๆมาผูกที่ท้องค่ะเมื่อการเวลาผ่านไปก็ไม้ก็ใหญ่ขึ้นก็เปลี่ยนไม้นะคะก็ผูกอยู่รัดหน้าท้องให้ดูเหมือนคนท้องพอเดือนที่8เดือนที่9นางก็ใช้กลยุทธ์เพิ่มเติมค่ะเอาไม้มาตีที่มือและเท้าตนเองเพื่อให้มือและเท้าบวมเพราะว่าคนท้องเขาจะมือเท้าบวมใช่ไหมคะอันนี้ต้องถามพี่ๆที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วน่าจะเป็นแบบนั้นก็เลยพยายามทำให้ดูเหมือนคนท้องที่สุดเอาไม้ที่ใหญ่หน่อยที่ดูเหมือนท้องแก่แล้ววันหนึ่งพระศาสดากำลังแสดงธรรมอยู่ค่ะนางก็เข้าไปในสภาเลยไปชี้หน้าว่าพระพุทธองค์นะคะมัวแต่แสดงธรรมอยู่นั่นแหละตอนนี้ดิฉันท้องแก่ใกล้คลอดแล้วทำไมไม่มาดูแลกันเลยแทนที่จะให้พระอัครสาวกพระสารีบุตรหรือพระโมคคัลลานะมาดูแลเราก็ได้หรือจะเป็นอนาถบิณฑิกาเศรษฐีอุบาสิกาวิสาขาผู้เป็นอุปถากสำคัญของพระองค์ก็ได้มาดูแลเราหน่อยตอนนี้เราท้องแก่เนี่ยไม่ดูแลไม่สนใจเลยทำไมเป็นแบบนี้ก็ใส่ร้ายไปค่ะ ญาติโยมที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็รู้ว่าไม่จริงนะคะแม้ว่าจะอยู่ในวัดพระเชตวันแต่บุคคลที่ไม่ได้มีศรัทธาเขาก็มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็มีเหมือนกันก็จ้องเลยค่ะว่าเอาแล้วเหมือนข่าวในบางครั้งที่เราได้ยินว่ามันมีการใส่ร้ายกันจริงไม่จริงอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีพวกที่รอดูว่าพระศาสดาจะยังไงครั้งนี้พระศาสดาแย่แน่ๆก็จะมีคนเหล่านี้ด้วยก็รอดูค่ะพระพุทธองค์ตรัสกับจินจามานวิกาว่าน้องหญิงมีแค่เธอกับตถาคตเท่านั้นที่รู้ว่าความจริงคืออะไรคำพูดประมาณนี้นะคะพระพุทธองค์ตรัสแค่นี้ค่ะเพื่อจะบอกว่าความจริงนั้นคนอื่นไม่มีทางมารู้ได้เลยนอกจากเราสองคนพระพุทธองค์ตรัสแค่นี้เลยหนังสือบางเล่มบอกว่านางก็มีอาการเกลี้ยวกราดนะคะเหมือนกับโวยวายว่าไม่สนใจใยดีไม่ดูแลเลยแล้วก็มีการเต้นกระทืบเท้าอะไรเงี้ยคือแสดงความไม่พอใจจนกระทั่งไม้ที่ผูกไว้ที่ท้องหลุดออกมาหนังสืออีกกลุ่มหนึ่งก็จะบอกว่าท้าวสักกะทนไม่ไหวค่ะในวิบากกรรมที่จินจามานวิกาทำก็เลยแปลงมาเป็นหนูค่อยๆเข้าไปข้างในแล้วก็ไปกัดเชือกที่ผูกไม้ขาดแล้วไม้ก็เลยร่วงออกมาทำให้รู้ว่าอ้าวหลอกลวงนี่นะไม่ได้ท้องจริงก็เป็นว่ามีหนังสือสองประเภทที่กล่าวไว้จะอย่างไรก็ตามก็ไม้ก็ได้หล่นลงมาที่พื้นค่ะพอหล่นลงมาปุ๊บความแตกแล้วประชาชนทั้งหลายก็พากันโหด่าทอจินจามานวิกานะคะไม่ได้ด่าอย่างเดียวค่ะบางคนก็เอาไม้นะคะมาทุบตีบางคนก็ไม่ใช้ไม้ใช้หมัดเลยนางก็วิ่งหนีเพราะว่าความผิดนั้นได้ถูกเปิดเผยแล้วนะคะว่าเป็นการโกหกวิ่งหนีวิ่งหนีออกมาจนออกนอกวัดพระเชตวันค่ะเมื่อก้าวเท้าออกนอกวัดพระเชตวันปุ๊บ วิบากกรรมที่ทำนี้กับพระศาสดาช่างรุนแรงนักนะคะ แผ่นดินไม่สามารถจะรองรับได้ แผ่นดินก็เหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆกลายเป็นเนยเหลวนะคะ ดูดจินจามันวิกาลงไปสู่นรกเลยค่ะ ก็เลยเป็นบุคคลท่านที่3ที่ทำกรรมกับพระพุทธองค์แล้วก็ได้ไปสู่มหานรกนะคะ ตรงนี้มีเกร็ดเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ เพราะว่าพระพุทธองค์เคยตรัสกับพระภิกษุตรัสเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม ว่ากฎแห่งกรรมทั้งหลายเนี่ยแม้แต่ตถาคตเองภพชาตินี้เป็นถึงพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในกฎแห่งกรรมนะคะ แม้ชาตินี้จะเป็นพุทธเจ้าแต่กฎแห่งกรรมก็ยังคงบังคับอยู่ จนกระทั่งพระพุทธองค์เข้าสู่พระนิพพาน ถึงจะยุติดังเช่นอะไร การที่พระพุทธองค์โดนจินจามานวิกาใส่ร้าย มีมูลเหตุ ชาติหนึ่งพระพุทธองค์ได้ทำกรรมกับพระสาวกของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่งนะคะ ในยุคสมัยหนึ่งได้มีการกล่าวตู่พระสาวกของพระพุทธเจ้าในทางชู้สาวไปใส่ร้ายท่านค่ะ ว่ามีความผิดในเรื่องชู้สาว วิบากกรรมนี้ทำให้มาโดนจินจามานวิกาใส่ร้าย วิบากกรรมที่พระพุทธองค์เจอในภพชาติปัจจุบันที่เป็นพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้าง ซึ่งน่าสนใจค่ะ วิบากกรรมที่โดนช้างนาราคีรีวิ่งเข้าใส่ก็คือชาตินั้นได้เป็นควานช้าง เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า องค์หนึ่งเดินบิณฑบาตชาตินั้นมีความหมั่นไส้ค่ะ อยู่ๆก็หมั่นไส้ขึ้นมาเห็นพระบิณฑบาตแล้ว อยากที่จะเอาช้างวิ่งเข้าใส่ ก็เลยใส่ช้างเข้าไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ด้วยอานุภาพบุญของความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระองค์ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ แต่วิบากกรรมนี้ทำให้ชาติสุดท้ายมาโดนช้างนาราคีรีวิ่งเข้ามาใส่ค่ะ และทำไมถึงโดนพระเทวทัตกลิ้งหินใส่นะคะ พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้อีกค่ะว่าชาตินี้ที่โดนแบบนี้เพราะว่ามีอยู่ชาติหนึ่งพระพุทธองค์ได้ทำกรรมด้วยการฆ่าน้องชายของตนเอง เนื่องจากแย่งสมบัติกัน ก็เลยหลอกน้องชายไปที่ซอกเขา ลอบฆ่าน้องชายฆ่าเสร็จเอาหินทับศพน้องชายไว้ณเขาตรงนั้น เลยมาโดนพระเทวทัตกลิ้งหินใส่นะคะ ก็ยังต้องมารับผลแห่งกรรมที่ทำอยู่ แม้จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว กรรมก็จะมีความเบาบางลงค่ะ และอีกวิบากกรรมหนึ่งนั่นคือทำไมถึงโดนพระเจ้าสุปปพุทธะขวางทางในการบิณฑบาตก็มีเหตุอีกเช่นกัน ภพชาติหนึ่งตอนที่เป็นเด็กนะคะ เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเดินมา น่าจะเป็นความคึกคะนองของเด็กค่ะ ก็ไม่ได้ศรัทธาพระปัจเจกพุทธเจ้านะคะ กลับเอาของมาวางกีดขวางทางเดิน เพื่ออยากจะแกล้งไม่ให้พระปัจเจกพุทธเจ้าเดินบิณฑบาตเส้นทางนี้ได้ วิบากกรรมนี้เลยทำให้มาเจอพระเจ้าสุปปพุทธะได้กีดขวางเส้นทางบิณฑบาตของพระพุทธองค์ทำให้วันนั้นไม่ได้ฉันค่ะ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งในพรรษา 12 พระพุทธองค์ได้ไปโปรดเวรัญชพราหมณ์ เวรัญชพราหมณ์เป็นพราหมณ์ท่านหนึ่งที่มีคำถามมาถามพระพุทธองค์หลายๆอย่างค่ะ ถามจนกระทั่งมีศรัทธานะคะคำถามแรกที่ถามพระพุทธองค์ก็คือ เราจะไม่ได้กล่าวคำพูดเต็มๆของพระพุทธองค์นะคะ เอาภาษาเพื่อความเข้าใจง่าย ก็ถามว่าทำไมพระพุทธองค์ถึงไม่มีการลุกต้อนรับบุคคลผู้มีวัยวุฒิที่แก่กว่า หรือว่ามีพราหมณ์ที่มีคุณวุฒิที่ดูแล้วเป็นผู้ใหญ่กว่า ทำไมถึงไม่ปรนนิบัติไม่ดูแลเลย คล้ายๆกับต้องการจะตอบว่าพระพุทธองค์ยังอายุไม่มากเลยนะ แต่ว่าทำไมไม่แสดงความเคารพต่อผู้ที่แก่กว่า พระพุทธองค์ตรัสต่อไปค่ะ ถ้าตถาคตลุกต้อนรับหรือว่าดูแลบุคคลเหล่านั้น บุคคลเหล่านั้นจะศีรษะแตกเป็นเสี่ยงๆเลย ก็คือถามคำถามมาโหเยอะมาก10กว่าคำถามเลยค่ะ ถามจนกระทั่งสบายใจ พอสบายใจแล้วเลยมีความศรัทธานะคะ แล้วก็ขอแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ขอนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลังจากนั้นก็นิมนต์พระพุทธองค์ไปที่เมืองของตนเอง อยากที่จะถวายทานตลอดพรรษา3เดือน พระพุทธองค์ก็รับนิมนต์แล้วก็ไปค่ะ แต่ปรากฏว่าขณะนั้นบ้านเมืองของเวรัญชพราหมณ์เกิดภัยพิบัติทำให้มีความข้าวยากหมากแพง ข้าวแทนที่จะเป็นข้าวสาลีก็ไม่มีค่ะ มีแต่ข้าวแดงนะคะ ข้าวแดงในยุคนั้นถือว่าเป็นข้าวที่ไม่ประณีต ข้าวที่ประณีตในการถวายพระก็ต้องเป็นข้าวสาลีนะคะ ทำให้ตลอด3เดือนพระพุทธองค์ฉันแต่ข้าวแดง ก็ได้รับความลำบากตรงนี้เหมือนกันค่ะ ซึ่งมีมูลเหตุเช่นกัน พระพุทธองค์ก็ตรัสเหมือนกันว่า เคยมีวิบากกรรมหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้พูดกับพระภิกษุในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งไม่ได้มีศรัทธาค่ะ แล้วก็เลยว่าพระภิกษุขอให้ท่านกินข้าวแดงแทนข้าวสวยละกันอะไรแบบเนี้ย ด้วยวิบากกรรมนี้เลยต้องมาฉันข้าวแดงถึง3เดือนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธองค์ก็ตรัสเล่าไว้ค่ะ วิบากกรรมทั้งหลายก็ยังคงส่งผลอยู่นะคะ โดยเฉพาะวิบากกรรมหนึ่งก็คือชาติที่พระพุทธองค์ได้เป็นโชติปาละ ชาตินี้เนี่ยที่เราได้เกิดเป็นพราหมณ์ชื่อโชติปาละ เรามีเพื่อนเพื่อนชื่อคติกาละ ชาตินั้นได้ทำวิบากกรรมหนึ่งส่งผลให้พระพุทธเจ้าของเราต้องมาบำเพ็ญทุกขกิริยานานถึง6ปี ชาตินั้นเป็นยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ที่3ในกัปนี้ค่ะ พระพุทธเจ้ากัสสปะในพุทธันดรที่ผ่านมาค่ะ เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่กระทำกรรมนี้ก็จะไม่ต้องลำบากขนาดนี้ ก็คือโชติปาละกับคติการะก็มาเกิดเป็นเพื่อนสนิทกันตอนนั้นคติการะมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาก่อน ก็เลยอยากที่จะชวนพราหมณ์เนี่ยที่เป็นเพื่อนสนิทโชติปาละไปฟังธรรม ด้วยความที่ยุคนั้นพราหมณ์ก็มีความเชื่อของพราหมณ์ ก็เลยไม่เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ายังไม่เชื่อนะคะ พยายามชวนอยู่นั่นแหละ ก็ไม่มาสักที จนได้พูดประโยคนึงขึ้นมาค่ะ ทำไมท่านจะต้องมาชวนเราให้ไปฟังธรรมด้วย การไปฟังธรรมกับสมณะโล้นจะมีประโยชน์อะไร กล่าวแบบนี้เลยค่ะ การตรัสรู้ธรรมไม่ใช่ของง่ายนะ การตรัสรู้ธรรมเป็นของยาก เชื่อได้อย่างไรว่าเขาตรัสรู้แล้ว ประโยคนี้ค่ะ ที่เป็นการพูดว่าการตรัสรู้ธรรมเป็นของยาก แล้วก็เป็นการกล่าวถึงพระพุทธเจ้าในทางที่ไม่ดีนะคะ ภพชาตินี้ก็เลยต้องมาบำเพ็ญทุกขกิริยานานถึง6ปี เพราะว่าวิบากกรรมที่ได้พูดไปว่าการตรัสรู้ธรรมเป็นของยาก เลยต้องมาทำให้ยาก ถ้าเกิดไม่มีวิบากกรรมนี้พระองค์อาจจะตรัสรู้ธรรมได้ง่ายกว่านี้ก็ได้นะคะ ดังประวัติของพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์ค่ะ บางพระองค์บำเพ็ญเพียรแค่7วันก็ตรัสรู้แล้ว บางพระองค์1เดือน บางพระองค์ปีเดียว บางพระองค์8เดือนคือแบบหลากหลายมาก แต่ดูเหมือนว่าพระโคตมะของเราใช้เวลา6ปีก็ถือว่าค่อนข้างนานในการบำเพ็ญเพียรค่ะ แล้วก็มีการบำเพ็ญทุกขกิริยาที่สาหัสทีเดียว คือวิบากกรรมที่พระองค์ได้เคยพูดไว้นะคะ เหตุการณ์ตอนนั้นด้วยความที่คติการะรักเพื่อน อยากให้เพื่อนฟังธรรมจริงๆ วันหนึ่งเห็นว่าพระศาสดาได้มาประทับอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใกล้กับสระน้ำก็เลยชวนโชติปาละเพื่อนรักค่ะไปเล่นน้ำกันเถอะ พอเล่นน้ำสบายใจแล้ว คติการะก็พูดต่อว่าโชติปาละพระศาสดาประทับอยู่แค่นี้เองเนี่ยเดินไปไม่กี่ร้อยเมตร ไปกราบพระศาสดากันเถอะ โชติปาละก็ยังคงดื้อค่ะ ด้วยความที่ถือว่าตัวเองเป็นพราหมณ์มีความรู้เยอะก็ไม่ยอมไปสุดท้ายคติการะต้องดึงมวยผมขึ้นมาเลยภาษาปัจจุบันก็คือเหมือนจิกผมเพื่อนว่าไปฟังธรรมกับเราเถอะก็ถือว่าเป็นบุญที่โชติปาละโดนเพื่อนจิกหัวแล้วคิดขึ้นมาได้ค่ะปกติเพื่อนเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้วันนี้มาจิกหัวเราและอย่างหนึ่งคือเราเป็นถึงพราหมณ์เพื่อนเป็นแค่ลูกช่างปั้นหม้อนะคะการทำแบบนี้ถือว่าไม่ให้เกียรติก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรแต่ว่าเพื่อนทำกับเราแสดงว่าเพื่อนต้องหวังดีกับเรามากก็เลยยอมไปฟังธรรมค่ะพอไปฟังธรรมในที่สุดก็มีศรัทธาแล้วก็เข้าใจแล้วก็ออกบวชกับพระพุทธเจ้ากัสสปะค่ะแสดงว่าท่านได้ออกบวชแต่ว่าไม่ได้บรรลุธรรมใดๆเพราะว่าความปรารถนานั้นพุทธันดรต่อมาจะต้องมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคนั้นพระกัสสปะพุทธเจ้าก็พยากรณ์โชติปละอีกเช่นกันค่ะว่าเธอจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตนามว่าโคตมะก็ได้รับพุทธพยากรณ์เพื่อเป็นการยืนยันนะคะเหมือนพระศรีอริยเมตไตรในอนาคตที่พุทธันดรนี้พระโคตมะได้พยากรณ์พระอชิตะว่าจะได้เป็นพระศรีอริยเมตไตรเห็นไหมคะว่าเมื่อพระโพธิสัตว์ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วชาติใดมาพบเจอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะต้องพยากรณ์เพื่อตอกย้ำต่อไป ว่าได้เป็นแน่ๆดังนั้นคติการะไม่ได้ออกบวชตามค่ะเพราะว่าต้องดูแลพ่อกับแม่ที่ตาบอดแต่ว่าก็ฟังธรรมกับพระพุทธเจ้ากัสสปะจนบรรลุธรรมเป็นถึงพระอนาคามีเลยนะผู้ที่บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีเมื่อละจากโลกแล้วจะได้ไปสู่พรหมโลกค่ะก็เลยไปเป็นเทวดาชั้นพรหมนะคะแล้วก็คงไม่ลงมาเกิดอีกแล้วเพราะว่าก็สามารถที่จะทำความเพียรแล้วก็ปรินิพพานได้ข้างบนค่ะ วันนี้ไหนๆทบทวนก็ทบทวนยาวๆแล้วกันทำให้ชาตินี้ตอนที่พระโพธิสัตว์ของเราเจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจออกบวชวันที่ตัดสินใจออกบวชที่แม่น้ำอโนมาตอนที่ตัดมวยผมเราค่อยๆนึกภาพไปตอนที่มาถึงแม่น้ำและตัดมวยผมโยนผมขึ้นไปในอากาศท้าวสักกะมารับมวยผมไปแล้วก็เอาไปประดิษฐานไว้ที่เจดีย์ของดาวดึงส์ค่ะที่ชื่อจุฬามณีนะคะซึ่งต่อมาพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธองค์ก็ได้ไปประดิษฐานที่จุฬามณีเช่นกันทำให้ตอนนี้จุฬามณีก็มีทั้งมวยผมของพระพุทธเจ้าโคตมะแล้วก็มีพระเขี้ยวแก้วด้วยแล้วคติการะเกี่ยวอะไรตอนตัดมวยผมเสร็จตอนนั้นก็คือถอดเครื่องทรงกษัตริย์ออกให้นายชนะเอากลับไปแล้วพระพุทธองค์ก็ใส่ชุดขาวเป็นลักษณะเหมือนชุดขาวอุบาสกแบบนี้เลยตอนนั้นก็กำลังเดินไปคติการะพรหมจากชาติที่แล้วคือคติการะพราหมณ์ผู้เป็นเพื่อนสนิทรู้แล้วว่าโชติปาละเพื่อนของเราจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตตั้งใจเลยว่า เมื่อเราอยู่ชั้นพรหมแล้วเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเราจะต้องมาเอาบุญด้วยนะคะก็เลยแปลงกายจำแลงเป็นมานพคนหนึ่งที่ถือชุดนักบวชถือชุดนักบวชในมือมาแล้วก็เหมือนเดินสวนกันเจ้าชายสิทธัตถะเห็นชุดนักบวชก็เลยขอแลกอันนี้บางตำราจะไม่มีบอกนะคะแต่ว่าตำราที่บอกไว้คือครูไม่ใหญ่ค่ะครูไม่ใหญ่บอกไว้ใน DMC เขาเจ้าชายสิทธัตถะขอแลกชุดกันพอแลกชุดกันทำให้คติการะพรหมได้ชุดขาวของเจ้าชายสิทธัตถะมานะคะแล้วก็หายไปเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ชุดนักบวชมาคติการะพรหมก็ถวายอัฐบริขารด้วยต้องถวายให้ครบค่ะอัฐบริขารก็มีบาตรสังคติรัดประคตมีมีดโกนผมด้วยเป็นต้นนะคะพอถวายเสร็จในตำราบอกไว้เราก็ต้องจำตำราให้ได้นะคะตำราก็คือเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะตัดผมแล้วก็คือตัดสั้นเลยตัดผมเนี่ย
แบบที่ยังมีผมอยู่ยาว2 นิ้ว
ผมที่ออกมา2นิ้วได้มีการขดเป็นก้นหอย อันนี้ตำราเขาว่าแบบนี้นะคะแต่
ทัศนะของครูไม่ใหญ่บอกว่า
ต้องโกนผมก่อนนะคะเจ้าชายสิทธัตถะได้เอามีดโกนจากคติการพรหมมาโกนผมก่อนอยู่ในลักษณะเป็นพระภิกษุเหมือนที่เราเห็นเลยก็คือศีรษะโล้นแต่พอผ่านไป 1 เดือนใช้เวลาในการเดินทางมากรุงราชคฤห์เพื่อมาบำเพ็ญเพียรมหาอาจารย์เนี่ย1 เดือนที่เดินทางมาผมก็ค่อยๆยาว ผมที่ยาวใหม่จึงขดเป็นก้นหอย ซึ่งแทบจะไม่มีใครเห็นนะคะ ก็เลยมาเห็นอีกทีตอนที่ผมของพระพุทธเจ้าได้มีลักษณะเป็นก้นหอยแล้ว ก็เป็นเกร็ดละกัน เราก็วกมาเรื่องนี้ยาวมากเลย เอาเป็นว่านี่คือวิบากกรรมที่พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ นี่แหละคือกรรมที่เราได้กล่าวแบบนี้ก็เลยทำให้ต้องมาบำเพ็ญทุกขกิริยานาน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทุกอย่างที่เป็นการกระทำของเรามีผลจริงๆอาจจะเกิดขึ้นชาตินี้ก็ได้หรือไปรอส่งผลชาติหน้าดังนั้นความดีที่เราทำกันให้สบายใจเถอะค่ะให้มีความปลื้มใจและมีความเต็มที่ในทุกๆบุญเพราะว่าสิ่งนี้ยังไงก็จะติดตามตัวเราไปความดีที่เราทำติดตามตัวเราไปแน่ๆนะคะถ้าชาตินี้ใครโชคดีบุญส่งผลก็อาจจะเจอสิ่งอัศจรรย์ได้เร็วแต่โดยปกติก็จะไปส่งผลภพชาติต่อๆไปค่ะถือว่าเป็นการจบเรื่องราวของจินจามานวิกาโดยสมบูรณ์คนที่3ที่โดนธรณีสูบค่ะ เรื่องราวท่านที่4ที่โดนธรณีสูบนะคะคือยักษ์ที่ชื่อนันทยักษ์หรือนันทกยักษ์ไม่ได้ทำกรรมกับพระพุทธองค์แต่ว่าทำกรรมกับพระสาวกคือพระสารีบุตรค่ะวันหนึ่งพระสารีบุตรกำลังเข้าฌานสมาบัติอยู่วันนั้นเป็นวันพระ พระสารีบุตรก็โกนศีรษะศีรษะโล้นสวยพอโดนแสงจันทร์ก็มีความสว่างศีรษะก็มีความสว่างอยู่ๆนันทยักษ์กับเพื่อนเหาะมาเห็นพระสารีบุตรนั่งสมาธิเกิดหมั่นไส้จริงๆก็คงเป็นกรรมของนันทกยักษ์เกิดรู้สึกว่าพระรูปนี้ศีรษะแบบมันสว่างอะไรจะขนาดนั้นอยากเอากระบองไปตีจังเลยเพื่อนยักษ์ก็พยายามห้ามว่าอย่าทำมันบาปนันทยักษ์ไม่ฟังก็เลยเอากระบองซึ่งเป็นกระบองที่มีฤทธิ์มากกระบองของนันทยักษ์ถ้าฟาดไปที่ภูเขาอะฟาดครั้งเดียวภูเขา100ลูกจะแบบทลายเลยเอากระบองฟาดศีรษะของพระสารีบุตรไปเต็มแรงเลยปรากฏว่าพระสารีบุตรก็เข้าฌานอยู่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอฟาดเสร็จแล้วนันทยักษ์พูดกับเพื่อนค่ะว่าโอ้ร่างกายเราร้อนมากเราร้อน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 จังเลยหลังจากนั้นก็ร่วงลงมาที่พื้นแล้วก็โดนธรณีสูบลงไปทันทีค่ะนี่คือการทำกรรมหนักกับพระสาวกผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวานะคะเหตุการณ์นี้อยู่ในสายตาของพระโมคคัลลานะเพราะว่านั่งสมาธิเข้าฌานใกล้ๆกันพอออกจากสมาธิแล้วพระโมคคัลลานะเลยมาถามเขาเมื่อกี้ท่านโดนยักษ์ตีหัวนะท่านเจ็บไหมพระสารีบุตรบอกว่ามียักษ์มาตีหัวเราเหรอเราไม่รู้เลยแต่เราก็รู้สึกมันแป๊บๆนิดๆนะมันมีความเจ็บเบาๆแต่ก็ไม่ได้อะไรพระโมคคัลลานะก็ชื่นชมค่ะว่าโอ้โหท่านนี่สุดยอดอะไรอย่างนี้ก็ต่างชื่นชมกันค่ะเรื่องราวนันทยักษ์ก็นี่แหละค่ะคือการทำกรรมกับพระภิกษุผู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วก็เลยไปสู่อเวจีเช่นกันท่านที่5พี่ๆทราบประวัติแล้วก็คงไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับนันทมานพผู้ที่ทำกรรมกับสาวกเช่นกันเป็นอัครสาวิกาเบื้องซ้าย ตอน
นันทยักษ์ทำกรรม
ทำกับอัครสาวกเบื้องขวาคือพระสารีบุตร นันทมานพทำกรรมกับอัครสาวิกาเบื้องซ้าย คือพระอุบลวรรณาเถรีดังที่เล่าไปแล้ว วันนี้ก็คงไม่ได้เล่าซ้ำนะคะว่าพยายามที่จะทำมิดีมิร้ายแล้วก็ทำสำเร็จออกจากกุฏิแล้วก็โดนธรณีสูบไปเลย แต่ว่าเคสของพระอุบลวรรณาเถรีก็ถือว่าไม่ปาราชิก พระพุทธองค์ได้ตรัสบอกเลยว่าพระอุบลวรรณาเถรีไม่ได้มีจิตน้อมไปในเรื่องนั้นด้วย แล้วก็พระอรหันต์ทั้งหลายก็ไม่มีจิตในกามแล้ว ก็ถือว่าเป็นเคสที่ไม่ปาราชิกค่ะว่าเรื่องราวของบุคคลผู้ถูกธรณีสูบ5ท่านก็จบลงวันนี้แล้ว ยังไงขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ความทุกข์อย่ามาแตะต้อง ความเศร้าหมองจงหมดไปนะคะ